สวัสดีครับผมมิสเตอร์บินจาก เอ บี ซี Inter นะครับ สำหรับ ไทเกอร์นะครับ ก็จิโกขายน้ำ นะครับ เมืองสมุทรปราการ นะครับก็ติดตั้ง ระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการ test ระบบ นะครับ สำหรับรถคันนี้เราติดระบบ นะครับแผง พี วี ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ นะครับแล้วก็ต่อระบบเข้าไปในตัวรถ นะครับ สำหรับอุปกรณ์ภายในรถนะครับที่เราติดตั้งให้ก็มี เอ ซี Charger นะครับ ปลั๊กสองร้อยยี่สิบนะครับ กล้องนะครับ กล้องหน้ากล้องหลัง นะครับ X-Cam นะครับต่อต่อเข้าระบบเก็บสายเรียบร้อย นะครับ ก็มีกล้องหน้ากล้องหลังเข้าเกียร์ถอยหลังเนาะ หน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็น จอ ด้านหลังนะครับ โอเคครับ สำหรับกล้อง ไอ พี Cam พร้อมเมม นะครับที่เราจัดให้ ก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบในรถนะครับ ตอนนี้เราก็เปิดไฟแสงสว่างนะครับ พัดลม นะครับคุณลูกค้าก็มีแพลนที่จะติดตั้ง อุปกรณ์เพิ่มเติม และเครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับ สำหรับ accessory อุปกรณ์ที่เราติดตั้งให้นะครับก็เป็น ตู้เทอรอย นะครับ ก็กดสวิตช์เดียวก็สามารถใช้งานได้มี display บอกฐานะนะครับแต่ตอนนี้แบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่จุดหก โวลต์ นะครับฐานะก็คือจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้าในระบบ คราวนี้ ไม่ได้ใช้สวิตช์แยกนะครับ ใช้เป็น circuit breaker switch นะครับก็เปิดไฟ นะ main circuit breaker นะครับ มีการช็อต นะครับไฟแสงสว่าง นะครับ ปลั๊ก power เราติดตั้ง Wi-Fi router ไอ พี cam นะครับเพื่อส่งเสริมการขายดูพฤติกรรมการขาย นะครับ ปั๊มน้ำนะครับอยู่ด้านล่าง ก็จะเก็บสวยงามแบตเตอรี่เซตนี้เราลงด้านล่าง นะครับ เพราะว่าลูกค้ามีเคาน์เตอร์ซิงค์ นะครับเพื่อที่จะให้พื้นที่หัวรถนะครับ เหลือพื้นที่ไว้ จะเก็บอุปกรณ์ในบางส่วนหลังจากที่เราติดตั้ง ตัว อินเวอร์เตอร์เทอรอยเรียบร้อย นะครับ ตัวนี้ติดตั้งพัดลมด้านหลังนะครับเป็น สิบหก นิ้ว นะฮะกล้องหลังนะครับ เดินเข้าท่อเข้าเฟก นะครับ เก็บซิลิโคนนะครับ เก็บท่อ นะครับซิลิโคนกันแมลงเข้า นะครับ ก็เรียบร้อยครับ ทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับ ระบบ ทำงานปกติ นะครับ จ่ายไฟได้ปกติ กดสวิตช์ตัวเดียว นะครับ ระบบทำงานได้ สำหรับการติดตั้งการเก็บสายนะครับ ก็เรียบร้อย มีการซีลใส่ protection ใส่ flex นะครับสำหรับอุปกรณ์กันฟ้าผ่า นะครับ เรา มีการติดตั้งสายล่อฟ้า นะครับ ก็กรณีที่เราไปอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้าง ฟ้าแรงนะครับ สำหรับด้านนี้จะเป็น เอ ซี ชาร์จนะครับ แล้วก็จะมีกาวหลอดนะครับ ติดตั้งกาวหลอดไปให้นะครับ ลูกค้าก็สามารถดึงเอาชุดกาวหลอดออกมาแล้วก็เสียบลงดิน นะครับ เพื่อถ้ามี กราวมีฟ้า หรือมีไฟรั่วนะครับเขาก็จะลงสู่พื้นดินได้ ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยเนาะ อันนี้ก็ เอ บี ซี Inter คำนึงถึงความปลอดภัย นะครับท่อ พี วี เข้าก็มีการซีลซิลิโคนใช้ข้อ flex นะครับร้อย flex ไปทีนึง เพื่อเป็น double นะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจท่านใดสนใจที่จะติดตั้งระบบ นะครับ ที่ไหนก็มีไฟนะครับ ตัวนี้รับแรงกระชากนะครับ สามารถ ใช้ Air Condition นะครับ ถึงขนาด เก้าพัน บี ที ยู นะครับ เครื่องชงกาแฟนะครับ สองพัน วัตต์ถึง สามพัน วัตต์ นะครับ ตู้แช่ freezer นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ ก็หลีกเลี่ยงเฉพาะ ลักษณะของที่ใช้คอยล์ขดลวดโดยตรง นะครับ อย่าง หม้อทอดเฟรนช์ฟรายหรือตู้เตา hot plate นะครับ สำหรับ ตัวอื่นที่เป็น cycling ก็คืออย่างกาต้มน้ำ water sharp อะไรอย่างนี้สามารถใช้ได้ โอเคครับ ก็ ตอบโจทย์ความต้องการของคุณลูกค้านะครับ ขอขอบคุณ นะครับ เอฟ บี ซี Inter แวะชมเพจของเรานะครับ ฟู๊ดทรัคโซล่าเซลล์ ครับผมมิสบินครับ ที่ไหนก็มีไฟ สวัสดีครับ